สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมนะคะ หุ้นมัดรวมของแอดวันนี้นะ ตัวเด่นหุ้นวันนี้นะคะ แอดให้ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ วิ่งรูด แปด กับ หนึ่ง นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน ฟัน แปด รอบเช้านะคะ แล้วก็ฟัน หนึ่ง รอบบ่ายเนาะ หรือใครจะฟันทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งแปดทั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนจับวินในตาราง จับวินในตารางของแอดก็ แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า แปด สอง สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เลขเบิ้ลก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด อ่า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด นะคะ ตัวเจาะ ตัวไหนมาอีกบ้าง หนึ่ง สอง ก็น่าจะมา มาเหมือนที่แอดพูดนะคะ ใน หุ้นแต่ละวันนะคะ ที่เขามาบ่อย บ่อยมากเลยนะคะ จะมี หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ จะมาบ่อยมากเลย สองตัวนี้ค่ะ หรือจะมี ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ก็ได้นะคะ สอง ลอง ลองเอาไปเล่นดูนะคะ เพราะว่าเขามาบ่อยมากเลย นี่นะคะ โอเค เน้นวิ่งรูดเหมือนเดิมนะคะทุกคน ปากกาก็ไม่ค่อยออกหลายด้านนะ โอเค หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ ทุกคน จับวินตารางได้เลยนะ โอ้ย ยิ่งเติมยิ่ง <laughs> ลึบ อืม โอเค เอาอย่างนี้แหละ เอา อืม โอเคค่ะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะคะ ตั้งแต่หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบบ่ายเด้อ อ่า แอดเป็นให้ ไปแล้วจ้า